ทุกๆตอนเย็นบริเวณชุมชนตำบลหัวเขาอำเภอสิงหนครจังหวัดสงขลา จะมีความคึกคักเป็นพิเศษในช่วงนี้ ซึ่งมีการเปิดร้านขายอาหารข้าวหวานให้กับพี่น้องมุสลิม ได้รวมกันเตรียมสำรับละศีลอดของแต่ละวันในช่วงเดือนรอมฎอน โดยเฉพาะพ่อค้าแม่ค้ารุ่นใหม่ในชุมชน ที่เริ่มหันมาขายอาหารและขนมโบราณมากขึ้น
เราจะขายกันในทุกช่วงเดือนรอมฎอนของทุกปีนะครับ ในเมื่อรอมฎอนเวลารอมฎอนเข้ามาเนี่ยจะมีการเอาขนมเนี่ยนำมาขายกันในชุมชน เพื่อเกิดรายได้ขึ้นในชุมชน และก็เป็นเงินที่นำมาจุนเจือในครอบครัวของเรานะครับ
ในพื้นที่ตำบลหัวเขาเองเนี่ยจะเป็นมุสลิมซะเป็นส่วนใหญ่นะครับมากกว่า 80% นะครับก็จะ มีวิถีชีวิตในเดือนนี้เนี่ยมุ่งเก็บเกี่ยวความดี บางส่วนก็ นำเสนอความเป็นตัวตนนะครับ ผ่านเขาเรียกว่าวิถีชีวิตของการทำขนมนะครับ หาที่อื่นไม่ได้นะครับ จะพบเจอได้นะครับในช่วงของเดือนรอมฎอนเท่านั้นนะครับ
นอกจากความคึกคักของตลาดรอมฎอนแล้ว ช่วงนี้พี่น้องมุสลิมหลายๆมัสยิดได้รวมกันเปิดโรงครัวกลาง เพื่อจัดเลี้ยงอาหาร อย่างชุมชนบ้านบนชุมชนเล็กๆ ในย่านเมืองเก่าสงขลาได้เปิดให้น้องๆนักศึกษาต่างจังหวัดเข้ามาละศีลอดและปฏิบัติศาสนกิจร่วมกัน
ที่หน้ามัสยิดแห่งนี้จะมีการกางเต็นท์นะครับ แล้วก็มีกลุ่มแม่บ้านเนี่ยครับซึ่งทำงานร่วมกับมัสยิดเนี่ยจะทำอาหารฮะ ที่มัสยิดบ้านบนเนี่ยเราอยู่ในกลางเมืองเก่าสงขลานะครับ แล้วก็เมืองเก่าสงขลาก็เป็นที่ทราบกันดีอยู่แล้วว่าเรามีสถานศึกษาอยู่เยอะก็มีนักเรียนนักศึกษานะครับที่ห่างบ้านเป็นสถานที่ที่ดีฮะที่เขาเหล่านั้นจะมาร่วมรับประทานอาหารด้วยกันเป็นการละศีลอดนะครับ เป็นบรรยากาศที่อบอุ่นและก็สนุกสนาน
เดือนนี้เป็นเดือนที่มุสลิมหลายต่อหลายคนนะครับ ได้ร่วมกันบริจาคทาน ซึ่งอันเนื่องมาจากว่า รอมฎอนเนี่ยเป็นเดือนที่ทุกคนเนี่ยอดอาหารพระเจ้าหรือหลักการเนี่ยต้องการให้มนุษย์เนี่ยได้เรียนรู้ถึงความหิวโหย เราก็จะได้เป็น ทำตัวเป็นผู้ที่บริจาคเป็นผู้ที่ให้ความช่วยเหลือผู้อื่นที่ยังหิวโหยอยู่ เพราะฉะนั้นนี่คือสาระสำคัญของเดือนนี้ สำหรับพี่น้องมุสลิมทุกคนนะครับ เราต้องละเว้นในสิ่งซึ่งเป็นอบายมุขทั้งทางร่างกายและทางจิตใจ
การถือศีลอดในช่วงเดือนรอมฎอนนับมีความสำคัญต่อศาสนาอิสลาม นอกจากต้องปฏิบัติศาสนกิจเป็นประจำทุกปีแล้ว ยังได้เห็นการช่วยเหลือแบ่งปัน การเปิดโอกาสให้คนต่างพื้นที่หรือผู้ยากไร้ได้ละศีลอดรวมกันในเดือนรอมฎอนนี้ด้วย นายยุทธนาจิตตุลำนักข่าวพลเมืองจังหวัดสงขลารายงาน